สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ พี่น้องที่เป็น ผู้ติดตามทางช่อง YouTube ครูอีท นะคะ หรือช่องเพจครูอีทคลังจำหน่ายกิ่งทองใบหยกนะคะ อันนี้นะคะมาเป็นให้ชมข้าวนะคะ ข้าวกข95นะคะ หรือดกเจ้าพระยานะคะครูอีทไม่เคยปลูกข้าวพันธุ์นี้เลย นะคะฤดูนี้เป็นครั้งแรกที่ปลูกข้าวกข95นะคะ เขาบอกว่าเป็นข้าวที่ โรคเนี่ยแมลงเนี่ยค่ะ พูดง่ายๆคืออ่อนแอต่อโรคมากนะคะ ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวจะเดินชมข้าวเนาะ เดี๋ยวจะเดินชมนะคะว่า เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน คือเราใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท กิ่งทองใบหยกนำโชคจำกัดนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ครูอีทใช้มาแล้วทั้งหมด เข้าปีที่5แล้วเนาะปีที่4ตั้งแต่ปี63 6 63 64 65 66 67ปีนี้นะคะเนี่ย ก็ใช้มาโดยตลอด อันนี้น้ำมันมีต่อแตะเนาะต่อแตะ ข้าวแสงเราไม่ได้ปรับแสงปรับอะไรนะคะ เราจะมาดูว่า เมื่อวันก่อนนะคะ มี ตัวแมลงตัวสีขาวๆนะคะ น่าจะเป็นหนอนใบขาวเกาะ แล้วเราฉีด กิ่งทองไปนะคะ จะดูว่ายังมีเกาะอยู่ไหม เพราะว่าคราวที่แล้วก็คือแบบ ทำแบบเนี้ยบินให้ว่อนเลยตอนนี้ นะคะ ว่ามันมีอยู่ไหม อ่ะ ก็ไม่เจอแล้วนะ เมื่อกี้เห็นอยู่ตัวหนึ่งไม่เจอละ หายไปละ ก็ใบตั้งตรงดีนะคะ เนี่ยข้าวเรา ก็โอเคนะ เขียว ก็ต้องดูว่าดูเดี๋ยวเดินดูนะคะ ว่ามีแมลงมารบกวนหรือเปล่า เดินดูนะคะ เดี๋ยวลองเดินดูไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเดินแปลงข้างๆนู้นนะคะ นาที่ติดกับนาเรานะคะ ของนาคนอื่นนะ ข้าวเขาจะงามมากเลย เพราะว่าน้ำเราเนี่ยตอนที่หว่านปุ๋ยเนี่ย น้ำเราได้รั่วไปหาเขานะคะ ทำไมถึงบอกว่างาม เพราะว่า น้ำของนาเรารั่ว เพราะว่านี่นะคะ พี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูนะ ด้านซ้ายเป็นของครูอีทด้านขวาเป็นของคนอื่น แล้วสังเกตดูนะ ริ้วด้านขวาตรงนี้นะคะ เนี่ย ริ้วตรงเนี้ย จะงามไปจนสุด เท่ากับนาของเราเลยนะคะ แต่ว่าของเขาเนี่ยนะคะนู่นนะตรงนู้นนะเห็นไหมคะ แกน จะแกนสีเหลืองๆกระด่างกระด่าง แต่ตรงนี้เขาจะงาม งามเหมือนของเราเลย เนี่ยค่ะ ก็ ลองดูเนาะ ว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้วเนี่ย ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องคอยมาดูกัน นะ ดีหรือไม่ดี เดี๋ยวลองมาลุ้นกัน ก็เป็นปีแรกเนาะดกเจ้าพระยาหรือกข95นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นมาดูกันเนาะพี่น้อง